อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสินเชื่อเหมือนกัน แต่จะให้กับกลุ่มที่รับงานมาทำที่บ้าน นะท่านไปดีลกับบริษัท นะท่านไม่ต้องเข้าไปทำที่บริษัทแต่ท่านรับมาทำที่บ้านไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันเยอะสามารถเอามาทำเป็นงานฝีมือที่บ้านเนี่ยท่านจะกู้เป็นรายบุคคลก็ได้หรือจะรวมกลุ่มกันก็ได้ถ้ากู้เป็นรายบุคคลให้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะแต่ถ้ารวมกลุ่มกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเนี่ยท่านจะกู้ได้สูงสุดถึง สามแสน บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านกู้ภายในเดือนเมษายนนี้แต่ถ้าท่านกู้หลังจากเดือนเมษาดอกเบี้ยจะเพิ่มมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าท่านกู้ผ่านไปแล้วท่านจ่ายไม่ตรงดอกเบี้ยจะเพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะฟังรายละเอียดกันนะครับนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าทางรัฐบาลนั้นให้การส่งเสริมนะฮะตามนโยบายนะครับมีข่าวหลายสำนักเนี่ยออกไปแล้วบอกว่าจะปล่อยกู้ให้กับฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำอาชีพอิสระผมโทรไปสอบถามมาแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ย ฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่รับไปทำงานที่บ้านแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นฟรีแลนซ์ จริงๆเขาจะไม่ได้ใช้คำนี้นะทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะบอกเขาจะหมายถึงนิยามคนที่รับงานไปทำที่บ้าน ท่านจะต้อง เป็นผู้ที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน นะนายจ้างไม่ได้จดให้นะท่านรวมกลุ่มกันหรือท่านเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยท่านต้องไปจดที่กรมการจัดหางานนะครับทีนี้คุณสมบัติเนี่ยนะครับสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้านรายบุคคล ก็มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป นะครับมีสถานที่ที่รับงานไปทำที่บ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับนะแล้วก็กรณีที่รวมกันเป็นกลุ่มบุคคลเดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งก่อน ที่รวมกันเป็นกลุ่มบุคคลนะครับก็จะสัญชาติไทยมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีสมาชิกกลุ่มไม่น้อยกว่า ห้า คนนะครับ สมาชิกต้องไม่เป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านอื่นนะฮะมีสถานที่รับงานไปทำที่บ้านเป็นหลักเป็นแหล่งทีนี้หลักฐานในการจดทะเบียนถ้าท่านเข้าเงื่อนไขตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กรณีที่เป็นบุคคลนะเป็นบุคคลเดียวเนี่ยนะครับก็จะต้องมีแบบคำขอจดทะเบียนผู้รับงานไปทำที่บ้านบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแผนที่แสดงที่ตั้งให้ชัดเจนเอกสารแสดงว่ามีการรับงานไปทำที่บ้านนะฮะอันนี้อาจจะขอกับบริษัทที่ท่านรับงานมานะครับ ถ้าเป็นกลุ่มบุคคลอันนี้มาเป็นกลุ่มเลยนะครับก็แบบขอเหมือนกันรายชื่อสมาชิกในกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนจริงๆเอกสารคล้ายๆกันนะครับ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับ คุณสมบัติของผู้กู้เนี่ยกรณีเป็นบุคคลนะครับเป็นผู้ที่รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนกับกรมการจัดหางานสองมีผลการดำเนินการและก็มีรายได้จากการรับงานไปทำที่บ้านหรือมีหลักฐานการรับงานไปทำที่บ้านจากผู้ว่าจ้างนะครับด้านขวามือที่ท่านเห็นอยู่นะฮะ มีทรัพย์สินหรือเงินทุนไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับอ่ะกรณีที่เป็นกลุ่มบ้างเป็นกลุ่มเนี่ยก็เป็นผู้ที่รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนเป็นกลุ่มนะมีตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปมีผลการดำเนินงานและมีรายได้จากการรับงานไปทำที่บ้านนะครับมีทรัพย์สินหรือเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มเนี่ยรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทอ่ะทีนี้ กรณีที่เป็นบุคคลเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกเมื่อกี้นะครับกรณีที่เป็นบุคคลเนี่ยเขาจะให้วงเงินกู้เนี่ยหนึ่งถึงห้าหมื่นบาทชำระคืนภายในสองปีนะครับกรณีที่เป็น รวมกลุ่มกันมานะครับก็กู้ได้สูงสุดตั้งแต่หนึ่งถึงสามแสนบาท หนึ่งหมื่นถึงสามแสนบาทถ้า หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น เนี่ยชำระคืนในสองปีถ้า ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสน นะฮะชำระคืนภายในสี่ปีถ้า หนึ่งแสนถึงสามแสน เนี่ยนะครับชำระคืนภายในห้าปีนะฮะมีคนค้ำประกันด้วยนะรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับการค้ำประกันสำหรับกรณีที่เป็นบุคคลคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับก็มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นข้าราชการหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรก็แล้วแต่ในท้องที่ของท่านเนี่ยนะฮะที่เป็น นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะครับหรือจะเป็นพนักงานบริษัทก็ได้ต้องมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ วงเงินกู้ สองหมื่น บาทให้ผู้ค้ำประกันหนึ่งคนแต่ถ้า สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยต้องมีคนค้ำประกันสองคนครับกรณีเป็นกลุ่มนะฮะสำหรับใครรับงานไปทำที่บ้านเนี่ยนะครับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสองแสน บาทเนี่ยผู้กู้ต้องมีสมาชิกกู้รวมกันจำนวนห้าคนครับตั้งแต่ สองแสน ถึง สามแสน บาทเนี่ยต้องมีสมาชิกรวมกันหกคนขึ้นไป อ่ะใครที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามไปได้ที่กรมการจัดหางานในจังหวัดของท่าน นะครับตอนนี้เนี่ยแต่ละที่เนี่ยเขาก็ทราบเรื่องแล้วทราบเรื่องแล้วท่านก็ลองเข้าไปปรึกษาเพราะรายละเอียดมันเยอะ นะเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อเช้าผมโทรไปเนี่ยนะครับ โทรไปที่ที่แรกเนี่ยผมโทรไปที่กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับนะฮะก็ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้นะฮะก็บอกให้ไปดูที่เว็บไซต์นะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ผมก็โทรไปสอบถามที่จังหวัดสระบุรีมาก็ลองสุ่มไปว่าในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะได้รับเรื่องแล้วเขาจะตอบได้ดีกว่านะครับก็โทรไปสอบถามนะฮะก็ได้ข้อมูลที่ท่านเห็นมานะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็รายละเอียดนะครับท่านลองตัดสินใจดูนะครับว่าท่านรับงานมาทำที่บ้านการรับงานมาทำที่บ้านเนี่ยต้องดูนะไม่ใช่ว่าเราต้องมีนายจ้างนะฮะต้องมีนายจ้างที่เป็นบริษัท ไม่ใช่ว่าไป ไปรับจากใครมาไม่รู้โดยที่ไม่มีต้นตอเนี่ยอันนี้กู้ไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าใครอยากจะต่อยอดนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไอ้หน้าตาแบบนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีในเว็บไซต์ไหมเพราะผมเข้าไปแล้วไม่เห็นแต่เนี้ยผมให้เจ้าหน้าที่ส่งมาให้ผมดูนะครับก็เลยได้ภาพนี้มานะครับ